สวัสดีค่ะ คุณครูวริยดาบริพันธ์นะคะ สาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีค่ะ วันนี้ครูมีความยินดีมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการบันทึกบัญชีกรณีหุ้นส่วนถึงแก่กรรมค่ะ